สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิดีทัศน์การสอนของคุณครู Sukanya Utrach นะคะ ตำแหน่งครูโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคารค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบนิเวศ เรื่องประเภทของ ระบบนิเวศนะคะ ตัวชี้วัดที่เราจะมาเรียนกันในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีตัวชี้วัดอยู่แค่หนึ่งตัวนะคะ ก็คืออธิบายปฏิสัมพันธ์ขององค์ประกอบของระบบนิเวศที่ได้จากการสำรวจนะคะ ว หนึ่งจุดหนึ่ง ม สาม ทับหนึ่งนะคะ ที่เราเรียนไปในคราวที่แล้วนะคะ เราก็จะได้รู้แล้วว่าสิ่งแวดล้อมประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตนะคะ และสิ่งไม่มีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ สิ่งแวดล้อมแต่ละแห่ง จะมีชนิดและปริมาณของสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะคะ และสิ่งมีชีวิตก็จะมีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนั้นๆด้วยนะคะ อันนี้คือ ตัวชี้วัดนะคะ เป็นจุดประสงค์ในครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ รวบรวมความรู้ กันไปแล้วเนาะ อ่ะต่อไปวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องระบบนิเวศและองค์ประกอบของระบบนิเวศนะคะ ในท้องถิ่นของเรา มีสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์มากมายนะคะ หลากหลายชนิด สิ่งมีชีวิตบางชนิดอยู่บนพื้นดินบางบางชนิดอยู่บนพื้นน้ำ แหล่งที่อยู่บางชนิดก็มีสิ่งมีชีวิตชนิดเดียว บางที่อยู่ก็จะมีตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปนะคะ มาอยู่รวมกัน เนาะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมร่วมกันนะคะ ในแหล่งแหล่งหนึ่งนะคะ ใกล้บ่อน้ำใกล้บ่อน้ำนะคะ ก็มีช้าง มีแรด มี สิงโตนะคะ มียีราฟ มีกวางนะคะ มีนกนะคะ สิ่งกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ อาศัยอยู่รวมกันนะคะ อ่า พืชและสัตว์หลากหลายชนิดนะคะ ที่ อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกันนะคะ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่อาศัยอยู่ร่วมกันในแหล่งที่อยู่เดียวกัน ช่วงเวลาเดียวกันเขาเรียกว่าประชากรนะคะ หรือ population นะคะ เช่น ในสระน้ำจืดนักเรียนอาจจะพบประชากรของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ เช่นนะคะ ประชากรแหน ประชากรหอย ประชากรแมลงปอนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนะคะ ที่มันมีมากกว่า หนึ่งตัวขึ้นไป ก็คือตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะคะ เขาจะเรียกว่าประชากรนะคะ ที่อาศัยอยู่ในแหล่งเดียวกัน แล้วก็ช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะคะ รูปนี้นะคะก็จะเป็น ประชากรของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆที่พบในสระน้ำจืดนะคะก็จะพบประชากรของแหนนะคะเพราะว่ามันมีถึงสี่ สี่ต้นนะคะสี่สี่ก้อนนะคะก็จะ เขาเรียกว่าประชากรแหนเนาะ ต่อมาก็เป็นประชากรหอยนะคะประชากรแมลงปอนะคะที่สามารถพบได้ในบริเวณสระน้ำจืดนะคะ ประชากรของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อาศัยอยู่ ร่วมกันนะคะในแหล่งเดียวกัน เช่นบริเวณสระน้ำจืดประกอบไปด้วยประชากรแหนประชากรหอยนะคะแมลงปอกกทูกนะคะรวมประชากรของสิ่งมีชีวิตนะคะถ้ามันมารวมกันแล้วนะคะเขาจะเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือ community นะคะก็คือประชากรหลากหลายประชากรอ่ะนะคะก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ประชากรหลากหลายประชากรเมื่อมันมารวมกันแล้วนะคะมันจะกลายเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตเช่น แหน ประชากรแหนหอยกกทูกแมลงปอมันรวมกันนะคะก็จะเรียกว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิตหรือ community นั่นเองเนาะดูจากในรูปนะคะก็จะมีรูปภาพของกกทูกแมลงปอแหนหอยซึ่งหอยก็มีสองตัวนะคะ แมลงปอนะคะก็มีสองตัวกกทูกก็มีสองเหมือนกันนะคะ แหนนะคะก็มีมากมายเลยรวมกันแล้วนะคะ รวมกันแล้วนะคะเขาก็เรียกว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิตหรือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ต่อมาเรามาดูในสไลด์นี้นะคะก็จะเป็นระบบนิเวศ สระน้ำจืดนะคะในระบบนิเวศนี้ก็ จะมีแมลงปอนะคะมีกกทูกมีปลาที่กำลังว่ายน้ำอยู่นะคะมีดอกบัวมีน้ำนะคะมีอากาศมีดินนะคะมีปูเนาะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่เดียวกันนะคะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันและมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นเรียกความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนี้ว่าระบบนิเวศหรือ ecosystem นะคะ ต่อมานะคะระบบนิเวศสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทดังนี้นะคะหนึ่ง ระบบนิเวศบนบกนะคะหมายถึงลักษณะของระบบนิเวศที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตภายในระบบ อาศัยอยู่บนพื้นดินนะคะเช่นทุ่งหญ้าป่าทะเลทรายที่ราบริมภูเขาที่ราบสูงนะคะต่อไปเราจะมาดูรูประบบนิเวศบนบกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบนิเวศทุ่งหญ้า นะคะ ระบบนิเวศป่า ระบบนิเวศทะเลทราย ระบบนิเวศ ที่ราบริมภูเขานะคะ อ่าต่อไปนะคะ อย่างที่บอกระบบนิเวศมันสามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือระบบนิเวศนะคะ บนบกนะคะ ต่อมาระบบที่สองก็คือระบบนิเวศในน้ำหมายถึงนะคะ ลักษณะของระบบนิเวศที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเช่น บ่อ หนอง บึง คลอง แม่น้ำ ทะเลนะคะ อันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นระบบนิเวศในน้ำ ต่อไปเราจะไปดูรูประบบนิเวศในน้ำกันนะคะ อันนี้ก็คือระบบนิเวศบ่อนะคะ ระบบนิเวศหนอง ระบบนิเวศบึง ระบบนิเวศคลองนะคะ เราจะเจอบ่อยมากเลยในปทุมธานีเนี่ยเนาะ ก็จะมีคลองเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เป็นระระบบนิเวศนะในน้ำนะคะ ต่อมาเป็นระบบนิเวศทะเลนะคะ ทะเลวิดีทัศน์นี้นะคะ วิดีทัศน์การสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะเอ่อเรื่องประเภทของระบบนิเวศทะเลเอ่อประเภทของระบบนิเวศนะคะ ก็ขอจบเพียงจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมอบหมายให้ใบความรู้แล้วก็ให้ใบงานนะคะต่อไปนะคะ ก็สวัสดีค่ะ